สวัสดีค่ะ อีสานบ้านยายจีน ยายจีนสีเขาเราเด้อพี่น้องเอ้ยคนน่ะ รถสีพ่อใหญ่ไพ่ลิ พ่อใหญ่ไพ่บุญเพียงลาดเด้อผู้ใดสนใจติดต่อได้เด้อพ่อน่ะ สีดีดีเด้อรถสีอีตาพ่องเก่ายกให้ลูกให้หลานไปบริหารพ่อน่ะ สีดีบ่มีเขาออก พ่อน่ะพนักงาน <laughs> พนักงาน กำลังขึ้นเวทีน้ำโมพ่อน่ะ <laughs> มาเด้อมาสีเข่าซอยยายกินตาบ้องเด้อค่ะเด้อ สิได้กินข้าวไหมแล้วเด้อ งามขนาด คุณน่ะ เฒ่าแก่ขึ้นฟ้อนเองเลยเฒ่าแก่ลิ เพียงขนาดขาห่างๆ <laughs> ใครสนใจติดต่อได้ บ้านแม่หวีโพสีนี่แหละพี่น้องเอ้ย เพียงสีสีดีดี